สวัสดีครับและนี่ก็คือรายการ SuckerGamer Review นะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับกับเทวินบุลเลอร์นะวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Brick Force นะครับ และวันนี้ผมก็อยู่กับคุณก้าวนะครับ คุณก้าวนี่คุณทำอะไรครับ
อ๋อซ่อมปืนครับ
โอ้โหนี่ ซ่อมปืนหรือตีครับเนี่ยครับ
ทั้งสองอย่างครับ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวผมขอลองใช้ดูหน่อยนะครับ ว่ามันสนุกป่ะ
ลองดูเลยครับ
นอกจากเกม Before แล้วนะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่เป็นเกมแนว FPS นะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับครับ ก็ มีอะไรที่แสนน่ารักไปหมดนะครับ รอบตัวนะ ทั้งมีโหมด game room นะครับ แล้วก็มีโหมด item ของเรานะฮะ แล้วก็มีโหมด shop นะครับ หลายอย่างเลยนะครับ แล้วเราเลือกได้หลายอย่างครับ โค้ดอะไรนี่ครับ นะครับ แล้วของก็ถูกไม่ใช่เล่นด้วยนะครับ เราไปดูกันเลย ถ้าเป็นทีนี้เราไม่สามารถถ้าไม่มี ถ้าทีไม่ถ้าเป็นศูนย์นะครับ เราก็ไม่สามารถซื้อได้ แล้วถ้าทีมีนะครับ เรากดท็อกเก้นไปเลยนะครับ แล้วก็อู้ของมันถูกจริงๆเลยนะครับ เกมนี้นะครับไม่ใช่เกมธรรมดานะครับ ทั้งสามารถสร้างได้ด้วยนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่า เฮ้ยคลิกสิเฮ้ยคลิกสิ นี่ครับได้แล้วนะครับ โอ้โห นี่เกิดจากการเราแหลกนะครับ แล้วก็เลยนี่ครับ นี่ครับ ได้บล็อกหนึ่งแล้ว เราสามารถทำให้มันออกได้ครับ กดเนี่ย กดคลิกขวานะครับ คลิกซ้ายเป็นการตั้งบล็อกนะครับ ยิ่งดีอย่างหนึ่งครับ มีโหมดการสุ่มด้วยนะครับ เนี่ยครับโหมดการสุ่มเป็นต้นนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ งั้นเอานี่นะครับ จากนั้นก็สตาร์ทไปเลยนะครับ โอเคไปเลยนะครับ เขาให้เยอะครับ โอ้โห ดูตังค์นี่ครับ100,000ครับ และนี้ให้เราสุ่มนะครับ ตึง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  เหนื่อยเลยเนี่ย เฮ้ยเลือกสี่หมุนนานจัง โอ้โห ปืนอ่อนครับ แต่ก็เก่งนะครับ ถือว่าเป็นปืนดีนะครับ แต่เป็นปืนที่ซื้อได้ตามร้านค้านะครับ ทั้งมีโหมดทีมแล้วก็กราฟิกที่น่าสนใจเลยนะครับ ทั้งโหมดทีมแล้วก็โหมดทีมโหมด แล้วก็โหมดซิงเกิลแล้วก็โหมดเก็บระเบิด แล้วก็โหมดยึดธงนะครับ แล้วก็มีระนะครับระ ตอนนี้ก็ไปดูคนเสียเล่นกันเลยดีกว่าครับ ถึงจะแหลกไปนิดนึงนะฮะก็ทนไปหน่อยนะครับ อ้าวเฮ้ยเน็กเราแล้วเหรอ นี่ครับเอาใหม่ครับ เมื่อกี้เพิ่งเน็กเรานะครับ ดูครับเรามาดูคนเทพเล่นกันเลยดีกว่าครับนี่และนี่ก็คือโหมดเก็บระเบิดนั่นเองครับ นะครับ ตอนนี้ก็คุณก้าวก็อยู่อีกทีมหนึ่งแล้วนะครับ เฮ้ยขึ้นสิเฮ้ยขึ้นสิ ครับ